การ์ดยูกิที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะไม่ตรงตามจริง part ที่ สาม หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผม เรามาเปิดการ์ดแรกด้วยตัวนี้เลยนะครับผมโอเบลิกนะครับโอเบลิกนะครับผมเป็นเทพนะครับซึ่งอยู่ในภาคของยูกิ Duel Monster นะครับผมภาคแรกนั่นเอง โดยเรามาดูที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะก่อนนะครับผมเอฟเฟกต์ในอนิเมะนะครับเมื่ออัญเชิญโอเบลิกออกมาสำเร็จนะฮะและเรามี monster สองตัวอยู่บน field นะครับผมที่ไม่นับโอเบลิกนะครับสามารถสังเวย monster สองตัวนั้นนะฮะและพลังโจมตีของโอเบลิกนะครับผมจะเพิ่มอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้บอกนะครับผมว่าค่าพลังเท่าไหร่นะครับแต่ดูจากฉากนี้นะครับผมโอเบลิกที่สังเวย monster สองตัวนะครับมีพลังถึงขนาดที่เอาชนะ Blue Eye Ultimate Dragon ได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับผมยังทำให้ life point ผู้ที่ถือครอง Blue Eye นะครับกลายเป็นศูนย์ในทีเดียวเลยนะครับถ้าให้ผมเดานะครับผมคิดว่าโอเบลิกนะครับน่าจะพลังไม่จำกัดนะครับผมในแมตช์นี้นะฮะซึ่งเอฟเฟกต์จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเอฟเฟกต์จริงๆของโอเบลิกนะครับ turn ละครั้งนะครับคุณสามารถสังเวย monster บนสนามของคุณสองใบนะครับจากนั้นทำลาย monster ทั้งหมดบนสนามอีกฝ่ายนะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับใน turn นั้นนะครับใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับก็นี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ตามจริงนะครับผมซึ่งจะเห็นความแตกต่างอยู่สองกรณีนะครับกรณีแรกนะครับผมเมื่อโอเบลิกใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับโอเบลิกจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมแต่ปรากฏว่าในเมะมันโจมตีได้เฉยเลยนะครับแล้วก็กรณีที่สองนะครับผมพลังมันเพิ่มมาจากไหนก็ไม่รู้นะสามารถเอาชนะ Blue Eye Ultimate Dragon แต่ยังทำให้อีกฝ่ายนะครับ life point เป็นศูนย์ได้ในทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นสองส่วนที่ไม่ตรงกันนะครับผมสำหรับเทพโอบิลิกนะครับและมาถึงการ์ดต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้นะครับมีชื่อว่า Revival Jam นะครับหรือว่าที่ในอนิเมะมันเรียกว่า Revival Slime นะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ในอนิเมะนะครับทำผมงงอย่างมากเลยนะครับเมื่อถูกทำลายนะครับสามารถฟื้นมาได้เลยนะครับซึ่งเราจะเห็นในฉากนี้นะครับผมว่าเมื่ออัญเชิญมานะครับจะโดนโอซิลิสใช้เอฟเฟกต์ใส่นะครับแล้วมันตายนะครับแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาอีกนะฮะแต่จริงๆเอฟเฟกต์ตามจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเอฟเฟกต์ของ Revival Jam นะฮะเอฟเฟกต์ของ Revival Jam นะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงสุสานนะครับสามารถจ่าย life point หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็สามารถอัญเชิญพิเศษในรูปแบบตั้งป้องกันหงายหน้านะครับในช่วง Standby Phase ไปนะครับผมเนี่ยแหละครับคือเอฟเฟกต์ตามจริงนะฮะซึ่งจะเห็นว่ามันไม่ตรงอยู่หลายจุดกันเลยทีเดียวนะครับจุดแรกนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้เท่านั้นนะฮะก็คือต้องโดนโจมตีเท่านั้นนะครับแต่ปรากฏว่าในในตอนนี้นะครับผมในอนิเมะในตอนนี้นะครับมันโดนโอซิลิสใช้เอฟเฟกต์นะฮะซึ่งมันก็ไม่สามารถคืนชีพได้แล้วนะครับถ้าอ้างอิงตามเอฟเฟกต์จริงนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ตรงนะครับผมคือเมื่อมันตายแล้วเราอยากจะให้คืนชีพเนี่ยเราต้องจ่าย life point หนึ่งพันเนี่ยแต่จะเห็นว่าในการ์ตูนแม่งไม่ได้จ่ายเลยนะครับแถมมันยังเอาคืนชีพมาได้เลยนะฮะจริงมันต้องจ่าย หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็รอ Standby Phase ถัดไปนะครับถึงจะคืนชีพมาก็อธิบายแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับจุดที่ไม่ตรงกันนะครับผมแล้วมาถึงฉากต่อมานะครับผมฉากนี้นะครับเราเรียกเป็นฉากเลยนะครับเราไม่ได้เอามาเฉพาะการ์ดนะครับเพราะว่าฉากนี้นะครับผมเป็นฉากที่มีอะไรหลายอย่างนะครับไม่ตรงกับตามจริงอย่างมากเลยนะครับเป็นฉากที่ไคบะนะครับผมต่อสู้กับอิชิสึนะครับในรอบ Battle City แปด คนสุดท้ายนะฮะฉากนี้นะครับไคบะได้ใช้การ์ดนะครับ Force Sacrifice นะครับเป็นการเอา monster ของอีกฝ่ายนะครับผมมาสังเวยได้นะครับแต่ว่าเมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วนะครับผมไคบะจะไม่สามารถสั่งการโจมตีได้นะครับปรากฏว่าไคบะนะครับผมใช้การ์ดนี้เพื่ออัญเชิญโอเบลิกนะครับซึ่งพอโอเบลิกออกมาสำเร็จนะครับผมโอเบลิกก็จะสามารถโจมตีได้เฉยเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแล้วนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นนะครับไคบะได้เห็นอนาคตนะครับผมเขาเลยเปลี่ยนเป็นมาใช้บูอายแทน ซึ่งอีกจุดที่ไม่ตรงมันต่อจากนี้นะครับไคบะได้ใช้ Cross Sacrifice นะครับเพื่ออัญเชิญโอเบลิกมาเรียบร้อยนะครับก็เท่ากับอัญเชิญปกติไปแล้วนะฮะปรากฏว่าไคบะนะครับยังใช้โอเบลิกและก็ monster อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้บูอายออกมาอีกนะครับนี่ก็เป็น สอง จุดแล้วนะครับที่ไม่ตรงแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับผมบูอายนะครับโจมตีได้เฉยเลยนะครับเพราะจริงๆแล้ว Cross Sacrifice นะครับผมมันไม่สามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถสั่งการโจมตีได้นะครับผมเมื่อใช้การ์ดนี้นะฮะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่มีถึง สาม จุดกันเลยทีเดียวนะครับที่ไม่ตรงกับตามจริงและค่อนข้างที่จะเลอะเทอะกันเลยทีเดียวนะครับผมและมาถึงการ์ดต่อไปนะครับผมคราวนี้นะครับเราไปอยู่ในภาค จี เอ็กซ์ กันบ้างนะครับก็คือการ์ด Time Capsule นะครับผมซึ่งการ์ด Time Capsule นะครับผมเป็นการ์ดที่ไคเซอร์ชอบใช้นะฮะเอฟเฟกในอนิเมะนะครับผมก็คือเราสามารถนำการ์ดหนึ่งใบนะครับรีมูฟออกจากเกมนะครับผมและอีกสอง turn นะครับการ์ดใบนั้นนะครับจะกลับขึ้นมือนะฮะซึ่งถ้าดูอย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าปกตินะฮะเอฟเฟกตามจริงของการ์ดนี้นะครับก็คือสามารถรีมูฟการ์ดหนึ่งใบนะครับผมและอีกสอง turn ข้างหน้าก็จะขึ้นมือเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่ามันก็ตรงกันนะครับจุดนี้แต่มันมีจุดหนึ่งที่ไม่ตรงกันนะครับผมเรามาดูที่อนิเมะในฉากนี้นะครับผมไคเซอร์นะครับได้เอาการ์ดนะครับผมเข้า Time Capsule นะครับแต่ว่าจูไดนะครับผมสามารถทำลาย Time Capsule ได้ซึ่งถ้าเป็นเอฟเฟกตามจริงนะครับผมการ์ดใบนั้นที่ถูกรีมูฟนะฮะจะไม่สามารถนำขึ้นมือได้แล้วนะครับเพราะว่า Time Capsule ได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการรีมูฟการ์ดฟรีๆนะฮะแต่ปรากฏว่าในอนิเมะในตอนนี้นะครับผมไคเซอร์ไม่เอาการ์ดที่รีมูฟนะครับขึ้นมือได้เฉยเลยนะครับผมแม้ Time Capsule จะถูกทำลายไปแล้วนะครับซึ่งในฉากนี้เนี่ยผมการ์ดที่ไคเซอร์เอาขึ้นมือโดย Time Capsule นะครับก็คือสมบัติจากต่างมิตินั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่ไม่ตรงนะครับเล็กๆน้อยๆเราก็เอามานะครับผมและมาถึงการ์ดต่อไปนะครับผมการ์ดนี้นะครับมีชื่อว่าการ์ดกับดักไวรัสแห่งความตายนะครับผมเรามาดูที่อนิเมะในตอนนี้นะครับผมเอฟเฟกในอนิเมะนะครับไวรัสแห่งความตายนะครับผมจะเข้า deck อีกฝ่ายนะฮะและอีกฝ่ายนะครับผมไม่สามารถใช้ monster ที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับซึ่งตลอดการ duel นะครับผู้เล่นที่โดนไวรัสแห่งความตายนะครับจะไม่สามารถใช้การ์ด monster ที่มีพลังโจมตีสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเอฟเฟกในอนิเมะนะครับผมส่วนเรามาดูที่เอฟเฟกจริงนะครับเอฟเฟกตามจริงของการ์ดใบนี้นะครับผมสังเวย monster มืดหนึ่งตัวนะครับที่มีพลังโจมตี หนึ่งพัน หรือน้อยกว่านะฮะจากนั้นทำลาย monster ทั้งหมดบนมือและบนสนามนะครับจากนั้นจะทำลาย monster ทั้งหมดบนมือและบนสนามของอีกฝ่ายนะครับผมที่มีพลังโจมตีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะฮะและนอกจากนี้นะผมการ draw การ์ดอีกฝ่ายสาม turn หลังจากนี้นะครับถ้า draw ได้การ์ด monster ที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับเราสามารถทำลายได้ด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่ไม่ตรงนะครับผมจะเห็นว่าเอฟเฟกในอนิเมะจะเกรียนกว่านิดนึงนะครับหรือไม่นิดก็ไม่รู้นะครับผมก็ลองดูกันเอานะครับว่ามันเกรียนกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับและมาถึงฉากต่อมานะครับผมฉากนี้นะครับอยู่กันในแมตช์เดียวกันนะครับผมกับฉากเมื่อกี้นะฮะก็เป็นแมตช์นะครับผมที่ยูกินะครับปะทะกับไคบะในภาค Duelist Kingdom นะครับผมซึ่งในตอนนั้นนะครับผมในขณะที่ Blue Eye Ultimate Dragon ได้โผล่มาเรียบร้อยนะครับยูกินะครับผมได้ใช้การ์ดสุสานแมมมอสนะครับในการทำให้ Blue Eye Ultimate Dragon นะครับผมค่อยๆตายทีละช้าๆเฉยเลยนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับผมตอนที่ดูนะครับหลายคนก็คงคิดเฮ้ยสุสานแมมมอสมันทำอย่างนี้ได้ด้วยหรอนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสุสานแมมมอสเป็น monster ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมหรือว่า monster ปกตินั่นแหละ และที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านี้นะครับผมคือยูกินะครับไม่ได้ใช้การ์ดสุสานแมมมอสใบเดียวนะครับยังใช้ร่วมกับการ์ดสอนเวทมนต์นะครับผมแล้วก็การ์ดฟิวชั่นด้วยนะฮะผลออกมานะครับผมทำให้สุสานแมมมอสนะครับเข้าไปอยู่ในตัวบูอายนะครับแล้วเหมือนทำให้บูอายนะครับผมค่อยๆตายเป็นฟอสซิลอย่างช้าๆนะฮะซึ่งถ้าเรามาดูเอฟเฟกต์กันจริงๆนะไม่ต้องดูก็รู้นะครับว่ามันไม่มีจริงแน่นอนนะฮะเอฟเฟกต์นี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่มันไม่ตรงกับความจริงนะจริงๆผมก็ลังเลนะว่าจะเอาฉากนี้มาไหมนะครับแต่จริงมันก็ตลกดีนะครับผมเอฟเฟกต์นี้นะก็เลยอยากจะยกมาขำๆซะหน่อยนะฮะและมาถึงฉากต่อมานะผมฉากนี้นะครับเป็นการ duel นะครับผมระหว่างมันโจเมะและก็จูไดนะครับซึ่งการ์ดที่มันโจเมะใช้นะครับผมก็คือการ์ดใบนี้เลยนะครับผม Magic Mallet นะครับโดยเอฟเฟกต์ในอนิเมะนะครับผม Magic Mallet นะครับเมื่อใช้นะครับผู้เล่นนะครับผมเมื่อใช้การ์ดใบนี้นะครับผมสามารถนำการ์ดบนมือกลับเข้า deck นะครับและสับใหม่นะครับผมแล้วก็จั่วได้ตามจำนวนที่เอาเข้า deck ไปนะฮะแต่ว่า Magic Mallet นะครับผมก็สามารถเข้าไปใน deck ด้วยนะครับแล้วก็สามารถสับใหม่ได้ด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเอฟเฟกต์ตามจริงมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนนะครับก็คือ Magic Mallet นะครับผมเมื่อใช้แล้วนะครับการ์ดนี้ก็ไปสุสานด้วยนะครับผมไม่ได้เอากลับเข้า deck เหมือนในอนิเมะนะครับผมนี่ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ไม่ตรงกันตามจริงนะครับผมและมาถึงการ์ดถัดมานะผมการ์ดนี้เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับที่มีชื่อว่าสมบัติจากสวรรค์นะครับผมเรามาดูที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะก่อนนะครับเมื่อใช้การ์ดนี้นะครับผมผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับต้อง draw การ์ดนะครับผมให้บนมือมีครบหกใบนะฮะก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีสำหรับทั้งคู่เลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเอฟเฟกต์ตามจริงไม่ใช่อย่างนี้นะครับเอฟเฟกต์ตามจริงของสมบัติจากสวรรค์นะครับผมเมื่อคุณใช้นะครับรีมูฟการ์ดอื่นๆทั้งหมดนะครับผมที่คุณควบคุมนะครับและในมือของคุณเนี่ยผมขั้นต่ำหนึ่งใบนะฮะจากนั้นจั่วไพ่นะครับผมจนกว่าคุณจะมีไพ่สองใบในมือนะครับก็ถือว่าเอฟเฟกต์แม่งคนละหน้ามือหลังมือเลยนะครับผมไม่ตรงกันอย่างมากเลยนะครับแต่ถ้าถามเอฟเฟกต์ไหนดีกว่ามันก็ต้องเอฟเฟกต์ในอนิเมะอยู่แล้วนะฮะนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะค่อนข้างที่จะเกรียนกว่านะครับและมาถึงการ์ดต่อมานะผมการ์ดนี้นะครับเป็นหนึ่งในอสูรมายานะครับโดยตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าจักรพรรดิเพลิงเทพอูเรียนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราได้ดูนะครับผมการปรากฏตัวของอูเรียในอนิเมะนะครับปรากฏว่ามันก็มีเอฟเฟกต์นะครับผมที่ไม่ตรงกับตามจริงอยู่หลายจุดเลยนะฮะงั้นเรามาดูกันเลยครับผมเอฟเฟกต์ที่ไม่ตรงมีอะไรบ้างนะครับจุดแรกนะครับผมการอัญเชิญอูเรียนะครับซึ่งการอัญเชิญอูเรียนะครับในโลกของความเป็นจริงนะต้องใช้การ์ดกับดักต่อเนื่องเป็นเครื่องสังเวยนะฮะแต่ปรากฏว่าในอนิเมะนะครับผมมันใช้การ์ดกับดักสามใบนะครับที่ไม่ใช่กับดักต่อเนื่องนะครับผมเป็นเครื่องสังเวยเฉยเลยนะฮะซึ่งในจุดนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ตรงนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นจุดแรกนะครับผมส่วนจุดที่สองนะครับพลังของอูเรียนะครับจะมาจากการ์ดกับดักต่อเนื่องใบละพันเท่านั้นนะฮะแต่ปรากฏว่าในอนิเมะนะครับผมกับดักทุกใบนะครับล้วนเป็นพลังของอูเรียหมดเลยนะฮะถ้าเราเอาการ์ดกับดักทุกใบเป็นพลังของอูเรียนะครับผมในโลกแห่งความจริงมันน่าจะเกรียนมากเกินไปนะฮะแล้วเรามาดูจุดที่สามในฉากนี้นะครับผมฉากนี้เนี่ยเมื่ออูเรียตายนะฮะปรากฏว่าผู้ใช้อูเรียนะครับผมส่งการ์ดกับดักหนึ่งใบนะครับไปยังสุสานเพื่อคืนชีพอูเรียเฉยเลยนะครับซึ่งตามความจริงนะครับผมเอฟเฟกต์นี้ไม่มีปรากฏในคำอธิบายของอูเรียนะครับไม่สามารถคืนชีพโดยการส่งการ์ดกับดักเพื่อให้อูเรียฟื้นคืนชีพนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์อีกหนึ่งจุดนะครับที่ค่อนข้างเกรียนอย่างมากเลยเดียวนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมที่ไม่ตรงตามจริงนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ของอูเรีย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปการ์ดยูกิที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะไม่ตรงตามจริง ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยคอมเมนต์หาการ์ดพวกนี้มานะฮะซึ่งถ้าใครอยากให้มี part ต่อไปนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์การ์ดที่เอฟเฟกต์อนิเมะไม่ตรงตามจริงไว้เลยนะครับบอกเลยว่าผมนั่งอ่านทุกคอมเมนต์นะครับใน part หน้านะผมอาจจะมีการ์ดที่คุณคอมเมนต์ก็ได้นะฮะหรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับบอกเลยว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมและก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดกันด้วยนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ